True Next Gen ตอนนี้น้องๆ คนไหนที่ผ่านรอบ Pre-call ไปแล้วจะได้ทำสิ่งที่เรียกว่า Pre Assignment Case ซึ่งเคสที่ให้มามักจะเป็นเคสปัญหาจริงขององค์กร เพราะฉะนั้นใครจะไปที่นี่ฟัง trick 3 ข้อนี้ให้จบ และถ้าดีมีประโยชน์ฝากกด repost บอกต่อ เริ่มจากข้อที่ 1 ค่ะ เวลาเราไปเขาให้โจทย์ปัญหามาหน้าที่ของเราคือ ให้คิดว่านี่คือปัญหาของตัวเราเอง ถ้าเราคิดว่าปัญหานี้เป็นปัญหาของตัวเราเองเช่นเดียวกันเวลาเราออกไอเดียในการแก้ มันจะทำให้การแก้ของเรามัน make sense เพราะฉะนั้นให้คิดเสมอว่าลองจำลองตัวเองนะว่านี่คือปัญหาของเราเป็นเราจะแก้ยังไงได้บ้าง ข้อที่ 2 ค่ะ สิ่งที่คุณต้องตอบคือหลังจากที่ทำ present slide ทุกอย่างไปเรียบร้อย สิ่งที่คุณต้องทำคือเตรียมไป present คุณจะได้โจทย์แล้วเขาให้เราทำสไลด์ present กลับไปก่อนที่จะไป present จริงประมาณ 3 วัน ซึ่งพี่ลักต้องบอกกันว่าพอทำ presentation เสร็จคุณต้องมาฝึก present กับตัวเองนะว่า คุณจะไป pitch กับเขายังไงได้บ้าง ซึ่งรอบนี้คนที่มาฟังเป็น C level ปีที่แล้วเนี่ยเป็น C level ปีนี้ก็คิดว่าถ้าไม่ใช่ Director ก็น่าจะเป็น C level เหมือนเดิม ซึ่งพี่ลักต้องบอกกันว่ารอบนี้เขาต้องการเห็นอะไร รอบของการวิเคราะห์เคสเดี่ยว เขาต้องการเห็น logic ในหัวของคุณ แปลว่า ใครที่มีปัญหาด้านการถ่ายทอด เช่นน้องๆ หลายๆ คนจบวิศวกรรมมานะ มีปัญหาด้านการสื่อสาร พี่ลักจะบอกว่าถ้าคุณไปฝึกถ่ายทอดให้ได้ดี กรรมการเขาจะเห็น logic ในหัวคุณ บางคนมีของดีมาก มีของเจ๋งมาก แต่ไม่รู้วิธีการถ่ายทอดเขาให้เวลา present 5นาที 10 นาที เราใช้เวลา present แค่ 1 นาที มีนะทุกคนเมื่อพี่ลักจะบอกว่าจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่การวิเคราะห์เคสเนี่ยเขาจะให้เวลาพวกเรา present ประมาณ 10-15 นาที หลายคนใช้เวลาพูด 3 ประโยค 1 นาทีจบแล้ว ซึ่งกรรมการยังฟังไม่ทันแล้วคุณกำลังพูดอะไรนะถือว่าเพราะฉะนั้นนะคะเฉลี่ยส่วนใหญ่คนจะใช้ในการ present ประมาณ 5 นาทีมันน้อยจนเกินไปทุกคน ไอเดียของเราถ้าคิดว่านี่เป็นปัญหาของตัวเราเองอ่ะเราจะไม่แก้มันด้วยไม่กี่ประโยคหรือน้อยขนาดนั้นเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าพยายามใช้เวลาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยและเต็มที่นะดีคือใช้เวลา 10 นาทีขึ้นไป หรือว่าถ้า max สุดคือ 15 นาทีตามที่เขาให้ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ว่าเขาให้เราเท่าไหร่ล่ะ 10 นาที 15 นาที ใช้ให้เต็ม max เต็ม loop ไปเลย เรียกว่าการฉาย logic ในหัว หน้าที่ของเราคือคิดอะไรฉายออกมาให้หมดให้เขาได้เห็น logic ในหัวเรา ข้อที่ 3 ให้ไปฟรีๆค่ะ รอบนี้เนื่องจากว่า เราเนี่ยกำลังจะไป present กับผู้บริหาร คือมันเป็นรอบที่คนที่มีความรู้ความสามารถกำลังมานั่งฟังพี่ลักจะบอกว่าเขาจะถาม dig เราไปจากสิ่งที่เราพูดนั้น หลังจากที่เรา present จบนะเขาจะถามเรากลับมาค่ะ ซึ่งจะบอกว่าเวลาที่เราต้องตอบเราจะถูก dig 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 ในส่วนที่เขาคิดว่ามันยังเป็นจุดบอดเพราะพี่ลักจะบอกว่าเวลาเราไป present เนี่ยคำตอบของเรามันต้องเป็นกลางเพราะว่าเป็นกลางคืออะไร บางครั้งการแสดงทัศนคติหรือการพูดถามตอบเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามมันมีความเอ็นเอียงหรือไม่ justice เมื่อไหร่นะเขาจะมองว่าเราเองเนี่ยมี judgment ที่ไม่โอเค เพราะพี่ลักจะบอกว่ารอบนี้คือรอบ logic เขาต้องการเห็น judgment ที่โอเค เขาต้องการเห็นคำแนะนำที่ innovation มันไป change องค์กรได้จริงๆ เพราะพี่ลักจะบอกว่าใครจะไปที่นี่ไปเองเอา 3 ข้อนี้เป็น trick ฟรีเอาไปได้เลย ในขณะที่ใครบอกพี่ลักอยาก upskill ขั้นสุด แนะนำนะใครจะไปจะ upskill ขั้นสุด แนะนำให้เรียนสอนสดเท่านั้น ซึ่งจะบอกว่าตารางพี่ลักตอนนี้สัปดาห์แรกมันเต็มหมดแล้วจนหาที่ไม่รู้จะหาที่ไหนไว้ให้แล้วนะ8โมงเช้าจนไปถึง3ทุ่มมันเต็มแล้ว ซึ่งจริงๆ ถ้าใครจะด่วนจริงๆ พี่ลักอาจจะสามารถนะให้เวลาเพิ่มขึ้นได้ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาประมาณ3ทุ่มจนไปถึงนะคะ ช่วงประมาณ5ทุ่ม คือขอแค่คนที่ตั้งใจจริงๆนะ คือขอคนที่วิวชัดเพราะจริงๆพี่ลักจริงๆเอาถามตัวพี่ลักเองอะเราก็ไม่ได้อยากที่จะเหนื่อยขนาดนั้นเพราะปีที่แล้ว พี่ลักสอน8โมงเช้าถึงตีหนึ่งพี่ลัก admit เข้าโรงพยาบาล ซึ่งจริงๆพี่ลักเข้าใจดีในความเร่งด่วนของพวกเรา เพราะฉะนั้นพี่ลักเลยขยายเวลาให้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้อยาก prefer การขยายนะ แต่ถ้าใครที่บอกว่าพี่ลักเดี๋ยวเคสเขากำลังทยอยให้มานะ เคสกำลังทยอยให้มา ซึ่งยังมีคนที่ทั้งสอบอยู่ และก็มีคนที่กำลัง pre-call อยู่ ซึ่งใครที่บอกว่าหนูจะถูกเรียกเข้าไปหลังวันที่ 10 อันนี้ได้นะ ตารางพี่ลักยังสามารถเนี่ยจัดสรร calendar ได้ แต่ week แรกจนถึงช่วงประมาณวันที่ 7 นี้ตารางพี่ลัก tight แล้วทุกคน ซึ่งจะบอกว่าขอให้คนวิวชัดจริงๆก็เข้ามาเรียนนะ ใครที่บอกว่าพี่ลักหนูปักหมุดจะเข้า MT กลุ่ม 50K บวกๆ เป็นวิเคราะห์เคสหมดเลย และที่สำคัญนะ TTB เนี่ยก็กำลังจะ final กันวันที่ 26 เมษายนนี้ หลายคนไปหลายโครงการปีที่แล้ว High Season มีน้องที่เรียนสอนสดไปเข้า MT ได้ 3 โครงการนะต้องมานั่งตัดเลือกอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าตอนนี้หลายโครงการกำลังจะ process การคัดเลือกมีอะไรบ้างพี่ลัก True Next Gen ด้วย Betago อีกต่างหากถูกปะในส่วนของ UMC ก็กำลัง process ค่ะ ของตัว TTB กำลังจะ final interview ของตัวไทยยูเนียนก็กำลังคัดเลือกอยู่ ของ UOB ก็กำลังทำ AI interview แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งผลช่วง พี่ลักไม่แน่ใจพอดีมันมีเรื่องของตัวแผ่นดินไหว ไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกพวกเราไปสัมภาษณ์รอบแรกเนี่ยเป็นก่อนเมษาไหมแต่เดาว่าน่าจะเป็นหลังเมษาหลังที่เป็นช่วงสงกรานต์เพราะฉะนั้นใครที่จะไปพี่ลักแนะนำควร upskill ก่อนวันที่ 20 และตารางตอนนี้วิ่งไปถึงช่วงวันที่ 15 แล้วนะ ใครที่จะไปพี่ลักแนะนำเอาตัวมาอยู่ในโอกาส ซึ่งถ้าหากตารางเต็ม อยากให้เรียนเป็น group class group class จะจัดไตรมาสละ 1 ครั้งวันที่ 19ถึง22 เมษาจะไปโครงการ Management Trainee อยู่แล้วแน่ๆ upskill ตัวเองนิดนึงทุกคนมาเรียนกับเพื่อนก็ได้ ซึ่งถ้าเรียนเดี่ยวกับเพื่อนในต่างกันยังไงเนี่ยพี่ลักเรียนเดี่ยวคุณได้ฝึกคนเดียว แต่เรียนกับเพื่อน คุณต้อง upskill กับเพื่อนด้วย พอดีพี่ลักเพิ่งจะสอนเสร็จแล้วก็ยังมีคลาสต่อไป อาจจะดูรีบนิดนึง แล้วก็ช่วงนี้ตารางสอนเยอะมากพี่ลักอาจจะมีเบอร์เนาะแต่เชื่อว่าท้ายที่สุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสอนคลาสไหนพี่ลักเต็มที่กับพวกเราทุกคลาสนะแล้วก็คอร์สถูกออกแบบเนี่ยเหมาะสมกับพวกเราโดยเฉพาะไปที่ไหนคลาสจะถูกออกแบบให้ฝึกแบบนั้น เราไม่ได้ฝึก fix ที่โจทย์ แต่พวกเรากำลังฝึก fix ไอ้ที่ตัวไอเดียเนี่ยเราจะต้องมีไหวพริบในการนำส่ง เราถูกถามอะไรจะตอบมันได้เสมอ เพราะนี่คือเทคนิคในการเอาตัวรอดมันไม่ได้ใช้แค่กับ MT แต่มันเอาไปใช้ได้กับอื่นๆในชีวิตประจำวันเช่นอะไรพี่ลักตอนอยู่ MT ก็ต้องอยู่รอดใน 18 เดือนถือว่าคุณต้องทำให้ตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งในนั้นนะเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปได้เป็น 20 คน 40 คน คุณก็ต้องทำตัวเองให้เป็น top 5 ให้ได้ และหลังจากนั้นคุณจะสามารถเติบโตไปตาม career path ขององค์กร และท้ายที่สุดเนี่ยในนั้นมันมีเรื่อง leadership skill ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าใดๆ long run ต่อให้เราออกไปทำธุรกิจส่วนตัวสิ่งนี้มันก็จะติดตัวเราไป การเข้า MT เป็นเรื่องจำเป็น เพราะเมื่อเข้าได้เราจะเก่ง เพราะยิ่ง MT ที่ไหนจ่ายเงินเดือนสูงแปลว่างานนั้นก็จะยากเช่นเดียวกันทำเรื่องง่ายตอนไอ้ยากตอนนี้ชีวิตจะง่ายในภายหลัง และมันจะให้ประสบการณ์ที่ดีกับเรามาก สังคมสิ่งแวดล้อมคือพื้นที่ที่เราต้องเขย่งเมื่อไหร่ที่เราเอาตัวไปอยู่ในพื้นที่แบบนั้น เราก็จะเก่งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ all in แนะนำว่ามาเรียนกับคลาสสอนสดแทนนะ และถ้าหากตารางเต็มก็แนะนำให้เรียนเป็น group class ปรึกษา MT อื่นใดค่ะ ปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ